สบายดีพี่น้องสบายดีตอนสวยพี่น้องหลังจากกินแล้วเนาะ สองเสี่ยวมันก็มาล้างจานให้ป้าได้บาดนี้ <coughs> ล้างจานคือบ่ปากบ่เว้ากันนะพวกนี้ บ่ได้นัดกันบ่ในบุญห้อยปังเนี่ย
<coughs>
ล้างจานแล้วสาวจ่อยก็มีนัด
แล้วมือไปใช้ต่ออีกเรื่อง
ไปนะ
ใช่
ฟัง
ไปให้ใคร
เงินมาเอาโน่เว้ย
อยากไปได้ไหมตอนแต่ ตอนแล้ว พัฒนาเฮ็ดป้าโว้ย
แม่ย่ามึงนะเฮ้ย
เอาได้ไปแล้ว
มักกระโตกยังเงิงได้ปะ
แม่เด้อเดี๋ยวใบหนึ่ง
เออยังมั่งนะ
แม่ต้องไป
เป็นยังมั่งได้ใบหนึ่ง
ยังมากแห้ง <coughs> เพื่อนเราต้องใส่สกกระโตกตัวนี้กินหลายคนนะ เมื่อเขาไอ้มุ้ยมากินแล้วบ่จอย ไปเดี๋ยวบ่ได้มาง่ายได้ เผื่อสิแล้ว กำลังเอาให้กินกับข้อน้ำแกงกันยังเงื้องนึงว่าจานมันกิน โดย <coughs>
ไปบ้านปางบ่
ลาบเป็ด แกงไก่อร่อยมากวันนี้
เที่ยงไผ่หล่อเลย
ใช่นะ
เราเป็น
นะ
นี่เรา
เออของไผ่ปะน้องสโน่นะ มันเสื่องมัน เพื่อนอาเตื่อยบอก
ไปห่ออันน่ะบ่
โดย
เออไปห่อกับไปผู้อยู่กับอยู่ ห้องเบาไปอะไร
แม่บักกับนะอยู่ไอ้แม่บักคอส
เออแม่บักกับแม่บักคอน
เออ
พูด
เออสามคนโอเคแล้วกระปุ่นนะ
แม่น ย่อกับปุ้นกับวาน
ไว้ใส่นี่
เออเมีย
เดินมาข้างนอกลมมันผัดแล้ว
เมียนั่นแหละเออ
ถ้าลูกว่าน้ำมันจะได้ยัง
ไปเบิดได้นอนนี่ที่นอน
อืม
เออเมียนั่นแหละป้าแล้วป้าสิเมียดอก
มันแห้งจังเมี่ยน
เออช่วยไปแล้วของเกลือที่นอกเพื่อนได้
มาเจ้าหน้าที่แล้ว
บ่เลี้ยวแต่ปุกปิกปุกปิกวางมันสอดกันได้วาง
ขออนุญาตผ่านหน้ากล้องซะเอื่อยด้วยพี่น้อง <coughs> ใส่รถเคียนหยก หน้ามึงขาวอยู่ให้จ่อย
โอ้แป้งใส่
โปแป้งใส่
เนี่ยความพื้นเลย
อืม <coughs> กินแตงโมหมดเลยเฮ้ย
ยัง
ที่มึงซื้อกับติ้งอะไร เออ
เอาละบอกโทรมาไปต่อเนี่ยเพจสอดที่หน้า
เอายัง
เป็ดพอดีขวแล้วเบิดโบย
ฮะ
เป็ดน่ะ เออ
เออเป็ดนะเบิด
เออพอดีขวแล้วเบิด
แม่
เออพอดี
เออพอดีเบิด
นั่นเด้อนั่นเด้อเฮาอันข้างหมออันโต๊ะเก่า
แกง
โต๊ะอันเออที่งาน
เฮ้ยเอา
เอาบ่ได้มีข้างดอกเฮาออก
ไปจ่อยจาน แดดจังป่างมาเลยพี่น้องปองปลายเนาะ ไพ่เอ่ยไปหอกระตุ่มนะ
ยันเสือมันเข้าหอกระตุ่มมันมันไปฟัง
อ้าวเจ้าก็มีพี่น้องมันห้อยปังอีกบ่นี่เอ่ย
อันนั้นน่ะ
ไปสนะ
ไป
สบายดีพี่น้อง
สบายดีอีเมเฮาเต็มเต็มมานี่ มาขับมาคูณเฮือนยังเงิง
อ้ายนี่ลอย มาบอกก็ไม่ต้องให้
เมื่อวานน่ะไปกระโพดฝากมานำ เลย นางกับ ห้องนางห้องเพื่อนห้องอีพ่อพายอ้าวอีแม่จะนำกันเมื่อเด้อว่ะ ไปว่าพืชเหรอเด้อว่ะ
เออห้องแม่ชอกน้ำ
เออแม่ซองนำเต็มที่แล้วเด้อว่าพืชกระถูบน้อยนะวะ แม่มาได้บ้าลูกแม่มาได้บ้า แมวนั่งมาอยู่ประจำมื้อบ่ไปเลย มื้อบ่ไปเลย ฮะ เจ้าของเฮือนเขาเจ้าสวนแล้วบ่
โอ้ย
บอกแล้วบ่อ่ะเฮ้ยมันบอกเสียแต่ตอนไหนเสียเอื้อยวะ
เออพี่น้องเลยบ่ได้เดียวเบิ่งซะน้อง
อย่าไปหาเฮ็ดแจกต่อก็แจกเด้อแจกก็ตอกเด้อ
ขออภัยได้
ไปสิเผาห่านโต
เอาทานใหญ่ๆมันใส่มัน
พี่ไออยู่แต่ว่า
จังย่อขึ้น
บ่แม่นกินแล้ว บ่แม่นกินแล้วสิแล่นมาแล้วมันก็แซ่อยู่นั่นเฮ้ย
ว่าทานใหญ่ๆมันใส่
ลงถอกลงทานเขา
จังย่อขึ้นเนี่ย
เนี่ยก่อน
ตอกยางเนาะ
ปุ่นน้ำกระปุ้นหาใคร
เออ
พ่อกันขี้อมขี้กุ้ยลาบ่เฮ้ย
มันจังบ่เหม็นเหี่ยไฟ
ง่ายตู้มาง่ายตู้มาก็บ่ง่ายบ่
เด้ เกียร์ลงล่างไงน่ะ
อืม
ดำตก
บ่ได้หายังได้เอ้ยหา ง่ายตู้มากก็บ่ง่าย
ปีนี้เราต่อเฮือนออกมาแล้วได้ฮะ
บ่
เออ
ตู้จะเปิดจะพูดมาเปิดอยู่ที่ หายแห้งมาตั้งเจียวแล้วเจียวมันแตกซะติ
พาราพะบ่ได้ยินหยังบ่หูไปกระตึงอยู่ จักเขาเว้าหยังไห้
บ้านนอก
อันกลัวมาลำเรื่องใช่เออกูบ่ได้ไปดอก
ไปของถึงจะไปมั้ง
ลำเรื่องขนาดยังเฮาก็บ่ฮู้ อ้าวมากัดกันพี่น้องเอ้ย
เอ๊ะถอกน้ำใส่หัวมันเด้
ทองน้ำแต่มันน่ะจ้อย
มาทางนั้นคนละลาย
โอ้ยมันบ่เคยมาเว้ยขนาดนี้
บ่เคย ขนาดใหม่ค่ะว่ะ สองเสี่ยวนาง
มาลองไปนะบ่แต่งไปย่างไปย่างเด้อ
ไปเลย
บ่ได้ท่านไหนช่วยได้เลย
เด้นี่ <coughs> ใช่แหละพี่
ได้ยินกันนี่นะแม่ค่ะว่างก็กินเด้ออยากกระปุ่นก็กินเด้อ
เออแม่ต้าก็แบ่งเอาเมื่อเด้อผู้สิเมื่อขายหยังก็ได้กระปุ่นก็แบ่งเอา กินบ่เบิดดอก
เคยตายคือเอาไปติดลงนะ
บ่ได้เมื่อบ่มึงนะ
ทั้งหน่อย เมื่อปะ
อืม
ปะ
ถ่าพวกนี้ก่อน แม่ต้าสิไปขายกระปุ่นน้อยปังเออไปขายปุ่นบ่ไปแล้วบาทเนี่ย ขายกระโพดน้อยปังบ่ บ่ไปละโลละเล่ขายกระปุ่นเพราะว่า จะเสร็จยังสองคน
เขียนไทยนะ
ลาแล้วเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกเมนทุกกำลังใจ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ย สบายดีสบายดี อย่าบอกเด้อว่าไอเหี่ยวแตกเลย
มันยังบอก